สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะนอกจากช่องเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะมื้อนี้นางพาพี่ๆน้องๆมาอยู่หลังบ้านเนาะค่ะถามว่าอากาศดีบ่อากาศมันก็แบบว่า มันครึมๆพี่น้องครึมๆน่ะครึมครึมแบบนี้ค่ะฝนตกปรอยๆตกปรอยๆตลอดเวลาแล้วก็มีลมบางช่วงมื้อนี้บ่มีแดดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอากาศบ่ค่อยหนาวค่ะ อันตอนนี้นี่หน้าร้อนอีนางสิเลอตอนนี้นี่หน้าร้อนประเทศนอร์เวย์พี่น้องค่ะอีนางก็อยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะแต่งงาน แต่งงานแล้วก็ติดตามสามีมาอยู่ประเทศนอร์เวย์อากาศช่วงหน้าร้อนนี่มันก็มันก็จะมีแค่สองเดือนพี่น้องหน้าร้อนอีหลีของประเทศนอร์เวย์น่ะมีแค่สองเดือนแต่ว่าพี่น้องเบิ่งค่ะ <laughs> เข้าหน้าร้อนปีนี้นี่มีแต่ฝนมีแต่ลมพี่น้องมีแต่ครึ้มแบบนี้ค่ะเอออีหลีเด้อาอาทิตย์หนึ่งนี่แดดออกแค่มื้อสองมื้อพี่น้องอืมน่าเบื่อมากเลยค่ะเดี๋ยวอีนางสิพาพี่น้องไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะสตรอเบอรี่อีนางสุกหลายแล้วพี่น้องสุกเต็มต้นอยู่แมงมันมาแย่งอีนางกินเว้ยเถอะเนี่ยมันเน่าไหมพี่น้องมันเน่าไหมพี่น้องโอ้ยแม่งกินเบิดมันก็เน่าว่ะ ทำใส่อีก เก็บสตรอเบอรี่มาแล้วพี่น้อง หน่วยเน่าหลายอยู่ เป็นอย่างมันคือเน่าบ่รู้คือกัน มากินสตรอเบอรี่กันอีนางเพิ่งกินข้าวแล้วตะกินจ้ะ กินข้าวก็ย่างป่า ออกมาย่างข้างนอกนี่แหละพี่น้อง สตรอเบอรี่นาง พี่ พี่น้องค่ะ เลือดเซเมนต์แต่เลย แมงไหมแมงมันมาแย่งอีนางกินแมงมันมาขี่ใส่ แมงแมงมาขี่ใส่มันก็กลายเป็นหนอน อืม บางหน่วยก็หวานหวานพี่น้อง บางหน่วยก็อมเปรี้ยว ล้างออกดีๆดินมันไหล แซ่บกินกิน กินสดๆนี่มันแซ่บ อืม อร่อย อืม ทานกำลังหมด สบายดีกันบ่น้อทางบ้านอีนางก็สำบายดีอยู่จ้ะมื้อนี้ก็ได้หยุดงานมื้อนึงก็ได้นอนแซ่บๆพี่น้องแต่นอนก็นอนบ่ได้ตลอดหรอกเมื่อคืนนี่นอนอ่าห้าทุ่มหลับตอนห้าทุ่มห้าทุ่มแล้วก็ตื่นมาตอนเที่ยงคืนลุกมาเหี่ยวแล้วก็นอนต่อยันตีห้าพี่น้องตีห้าก็ลุกขึ้นมาเหี่ยวอีกแล้วก็นอนต่อแล้วก็ตื่นมาอีกเจ็ดโมงแล้วก็กำลังจะเดินลงมาเตรียมตัวไปเฮ็ดงานหัวหน้างานโทรมาว่ามื้อนี้เธอบ่ต้องมาแล้วเด้อฉันหาคนมาได้แล้วว่าซั่นเธอหยุดไปเลยเด้อมื้อนี้อีนางก็โอเคโอเคหยุดอีนางก็ขึ้นไปนอนต่อตอนแปดโมงตื่นมาอีกที่เก้าโมงเก้าโมงครึ่งพี่น้องคะแล้วก็ลงมาเฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินฝนตกพี่น้องค่ะอุ้ยแต่ก็ได้ดีที่ว่ามีฮ่มคันว่ายังยังยังบ่ทันได้ซื้อฮ่มมาก็คงได้เฮ็ดกินในบ้านอีกคือเก่าเด้อพี่น้องบ่ได้ออกมาข้างนอกดอกนี่นี่ฝนตกอีอ่ะนี่ตกอีอ่ะ <laughs> โอ้ยน่าเบื่อค่ะฝนตกประเทศเอ่อนอร์เวย์อากาศร้อนประเทศนอร์เวย์อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเสาร์ไอ้นางเฮ็ดงานวันเสาร์แล้วก็เลิกงานตอนห้าโมงพ่อใหญ่สิไปรับเอาอยู่โรงแรมแล้วก็จะพากันขับรถไปแคมปิ้งกันพี่น้องไปกุนแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะก็จะอยู่กุนแคมปิ้งกันวันอาทิตย์จันทร์อังคารตอนแลงกลับเนาะค่ะไปเบิ่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นสิไปทาสีนำทาทาสีข้างอันระเบียงพี่น้องทาสีระเบียงนี่พอทาไปบรรยากาศเมืองนอกเนาะพี่น้องเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดอืมเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดจังซี่น่ะสีที่มันทาไปมันก็ลอกอันนี้นี่สีโตนี่ก็ลอกคือกันได้เนี่ยอันนี้เพิ่งทาเพิ่งทาไปมาเมื่อต้นปีนี่นึงนี่ลอกแล้วนี่พี่น้องอืมมันบ่คงทนพี่น้องค่ะอยู่แคมปิ้งนี่นางก็พ่อใหญ่ทาตั้งทับกันตั้งหลายหลายทับพี่น้องอืมพากันทากันบ่มาปีไหนว่าสามปีหรือสี่ปีที่แล้วนี่ล่ะจำบ่ได้แล้วนี่มันก็ลอกแล้วพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้อีนางสิมีเรื่องสิมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟัง <laughs> เป็นเรื่องของอีนางเองนี่แหละเล่าย้อนหลังพี่น้องจะเล่านิทานให้ฟังคือเก่าเนาะค่ะเนาะบ่มีเรื่องหยังเว้าก็เว้าเรื่องของเจ้าของพี่น้องมีบางคนเขามักมักฟังเรื่องอีนางเว้าเว้าเรื่องอดีตนะนะอีนางก็จะเล่าให้ฟังเนาะเล่าตอนมาเจอพ่อใหญ่ใหม่ๆพี่น้องตอนเจอตอนเจอพ่อใหญ่ใหม่ๆก็อย่างที่นางบอกว่าอีนางบ่ได้มักเล่านู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเงินเงินน่ะอยากได้แต่พ่อใหญ่เพิ่นก็มาหาซุมื้อซุมื้อจังซี่นะความดีของเรามันก็เฮ็ดให้อีนางนี่ฮักเนาะปีแรกมันเป็นปีแรกธรรมดาเลยก็คือเอ่อผู้สาวกับผู้บ่าวทางธรรมดาพี่น้องเออเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเฮาได้อ่าแฟนฝรั่งเฒ่าจังซี่นะมันก็ต้องมีแบบว่านู่นนี่นั่นบ้างฝรั่งมันก็มักทุ่งมักเที่ยวอีนางก็ทำใจเอาไว้เนาะปีแรกบ่เป็นหยังบัดพอบัดที่นี่พอได้ขึ้นมาเที่ยวเมืองนอกแล้วครั้งนึง พอได้ขึ้นมาเที่ยวเมืองนอกครั้งหนึ่งโอ้ยฮักฮักฮักพ่อใหญ่แรงฮักพ่อใหญ่หลายฮักฮักจนใกล้ถึงมื้อที่จะเดินทางกลับกลับประเทศไทยจะต้องกลับไปอยู่พัทยานำนำกันจั่งซี้นะอีนางก็คิดน้อยใจบ่ได้น้อยใจดอกแบบว่าคิดไปเองจั่งซี้นะคือความที่เราฮักพ่อใหญ่หลายพี่น้อง ความที่อีนางฮักพ่อใหญ่หลายบ่อยากเสียพ่อใหญ่ไปบ่อยากเสียชีวิตดีๆแบบนี้ที่เราบ่เคยที่ที่เราที่อีนางบ่เคยได้พบได้เจอบ่เคยได้สัมผัสบ่เคยได้สัมผัสบ่เคยบ่เคยสัมผัสผู้ชายผู้ชายที่ฮักเราเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเราจั่งซี้นะเฮ็ดให้เรามีความสุขเหมือนที่พ่อใหญ่เหมือนที่ผัวฝรั่งเฮ็ดให้ทุกทุกทุกมื้อนี้อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ก็คิดคิดคิดแล้วก็เศร้าใจร้องไห้น้ำตาไหลว่าคิดถึงตอนที่คันว่ากลับไปเมืองไทยคือบ่อยากกลับนะตอนนั้นน่ะคือบ่อยากกลับเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์บ่อยากกลับเลยเพราะว่า กลับไปแล้ว กลับไปแล้วย้านพ่อใหญ่ไปเที่ยวบาร์ย้านพ่อใหญ่ไปเที่ยวบาร์ไปเจอผู้หญิงนู่นนี่นั่นโอ้ยขนาดนั้นเลยเด้อพี่น้องเออย้านพ่อใหญ่ไปเที่ยวบาร์แล้วไปติดผู้สาวใหม่แล้วเราจะเสียเสียผู้ชายเสียพ่อใหญ่ไปแล้วถ้าเกิดว่าเราเสียพ่อใหญ่ไปล่ะแล้วเอาอ่าเราจะเจอฝรั่งดีๆแบบนี้อีกบ่เราจะเจอฝรั่งที่เขาฮักเราพาเรามาเที่ยวแบบนี้อีกบ่อิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้อง คือความหวังของอีนางอะแน่ๆแล้วว่าอีนางอยากมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อีนางก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยว่าพ่อใหญ่คนนี้แหละ จะต้องคืออีนางจะอีนางอีนางจะต้องขึ้นมาอยู่กับเราให้ได้อยู่เมืองนอกพี่น้อง โอ๊ยเหม็น อัน โอ๊ยหามก็แสบตา เอากระดาษเช็ดชูใส่ในเตาไฟ <laughs> มึนคัก <laughs> นั่นล่ะพี่น้อง โอ้ยร้องไห้น้ำตาไหลร้องไห้บ่อยากกลับเสียใจบ่อยากกลับเลยบ่อยากกลับเลยย้านย้านเสียเลาไปอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ปีแรกก็ยังบ่ทันเท่าใดพอเข้าปีที่สองพี่น้องเอ้ยความหึงหวงของอีนางนี่ทวีคูณเลย อีหลีเดะแล้วคือคืออีนางก็ท่องเอาไว้ในใจคือรู้อยู่แล้วล่ะว่าฝรั่งมันมันบ่มักคนเจ้ากี้เจ้าการมันมันบ่มักโอ๊ยแสบตาอามเอ้ยมือบอนคักอือเอาออกก่อน <laughs> เอาเข้าเอากระดาษทิชชู่ใส่เองแล้วก็มาแสบตาเอง พี่น้องนั่นล่ะฝรั่งก็เขาบ่มักคนจู้จี้จุกจิกฝรั่งเขาบ่มักให้ผู้ผู้หญิงน่ะไปชงไปเช็กอิหยังเขานู่นนี่นั่นไปหึงใส่เขาอิหยังประมาณนี้นะเข้าปีที่สองนี่ต้องบอกเลยว่าอีนางนี่หนักเลยและอีนางอยากจะเตือนว่าเตือนผู้หญิงพี่ๆน้องๆคันว่าผู้ใดที่คิดอยากจะมีฝรั่งหรือว่ากำลังที่จะคบหากับฝรั่งนี่สิ่งสำคัญสิ่งที่ต้องระวังก็คือหึงหวงแล้วก็อารมณ์เจ้าของอารมณ์ของเจ้าของเนี่ยพี่น้องเข้าปีที่สองเนี่ยปีแรกยังบ่เท่าใดนะปีแรกยังบ่เท่าใดและอีนางเชื่อว่าทุกคนจะต้องผ่านจุดจุดนี้เข้าปีแรกยังบ่เท่าใดพอเข้าปีที่สองนี่พออีนางเริ่มฮักพ่อใหญ่มาก ที่สุดแล้ว มากมากเลย ตอนที่ตอนตอนที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันอยู่เมืองนอก ตอนที่มาเที่ยวอยู่นอร์เวย์บ่เป็นบ่เป็นหยังบ่มีความหึงหวงบ่มีหยังแต่พอกลับไปประเทศไทยพอกลับไปอยู่พัทยาคือสิ่งล่อหน้าล่อใจมันหลายนะพี่น้องถามว่าพ่อใหญ่เพิ่นเจ้าชู้บ่เพิ่นบ่ได้เจ้าชู้ดอกแต่เพิ่นก็เป็นผู้ชายฝรั่งน่ะพี่น้องเพิ่นผู้ชายเฒ่าหาเที่ยวนั่นเที่ยวบาร์แต่ว่าบ่ได้เที่ยวผู้หญิงนะเลาก็ไปบาร์กับหมู่เลานู่นนี่นั่นไปอ่าอาโกโก้อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเลาก็ไปหึงฮะเขาเราเราก็ไปเบิ่งธรรมดาของเราแต่เรานี่หึงเพราะว่าตอนนั้นอีอิหยังอีนางเป็นเมียฝรั่งที่บ่แม่นว่าเป็นเมียฝรั่งอยู่กับฝรั่งอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดงานฝรั่งให้เงินใช้บ่แม่นอีนางเฮ็ดงาน กลับพอกลับจากนอร์เวย์ไปประเทศไทยอีนางสมัครงานเลย สมัครงานเลยเนาะค่ะสมัครงานเข้าแมคโดนัลด์ตอนนั้นก็เฮ็ดงานอ่าขายขายข้าวมันไก่ขายก๋วยเตี๋ยวพอออกจากนั้นก็เข้าแมคโดนัลด์เข้าเฮ็ดงานแมคแมคโดนัลด์พี่น้องก็ต้องเฮ็ดงานซุมื้อแม่นบ่ล่ะบางทีก็เลิกดึกเลิกดื่นอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเราก็จะไปตามไปเบิ่งจอบเบิ่งอ่าคนของเราตลอดก็บ่ได้พี่น้องแต่ว่าตอนนั้นอีนางหึงหึงแบบหึงอีหลีเพราะว่าหยังเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่อีนางอ่ามีผัวคนไทยนี่แหละ คนผัวผัวผัวคนไทยคนสุดท้ายที่ก่อนที่จะมาหาผัวฝรั่งนี่คือมันคือมันคือมันบ่ดีน่ะมันเฮ็ดให้มันเฮ็ดกับอีนางทุกอย่าง มันก็เลยเฮ็ดให้อีนางนี่จำฝังใจแม่นบ่ล่ะพี่น้องโอ๊ยสารพัดสารเพเดะตอนพอมันติดผู้หญิงใหม่น่ะโอ๊ยสารพัดสารเพเลย เออ นั่นแหละมันก็เลยเฮ็ดให้อีนางนี่จำฝังใจแล้วก็บ่เชื่อใจ ผู้ใดพอพอมาพอมาได้กับพ่อใหญ่นี่โอ๊ยรักพ่อใหญ่แรงคิดเครียด โอ๊ยสุดๆเลยตอนนั้นน่ะ เช็กทุกอย่างอีนางไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดงานบ่มีความสุข โตเฮ็ดงานแต่ว่าใจกับหัวสมองนี่ไปทางผัวผัวจะไปไสน้อโทรหาเลาตลอดเดะโทรหาเลาบางทีเลาก็รำคาญนะอีนางเข้าใจอยู่บางทีเลาก็รำคาญมีก็น้อยใจเลาบัดทีนี้บางทีเลาก็รำคาญใส่เนาะค่ะเนาะค่ะนู่นนี่นั่นอีนางบางทีนะมีนะครั้งหนึ่งพออีนางเข้าไปเฮ็ดงานปุ๊บประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่อีนางจะต้องแล่นกลับไปในห้องไปเบิ่งว่าผัวอยู่ห้องบ่ผัวไปไสคันว่าผัวผัวอยู่ห้องนี่คือโอเคคันว่าผัวบ่อยู่ห้องนี่โอ๊ยเอาแล้วกระวนกระวายแล้วบางทีพอพอไปเบิ่งเลาอยู่ห้องแล่นไปเบิ่งเลาลักหนีออกจากงานเอา <laughs> ลักหนีออกจากงานแล่นไปจอบเบิ่งผัวผัวบ่อยู่ห้องนี่โทรตามแล้วผัวบ่รับสองสายสามสายนี่คิดแล้วเครียดแล้วฟึดๆๆๆขึ้นโอ๊ยขนาดนั้นอีหลีเดะพี่น้องนี่บางมื้อนะ <laughs> อันนี้เว้าเว้าบ่อายเลยเป็นแบบนี้อีหลีบางมื้อเลิกงานกลับมาอีนางเลิกงานกลับมาอยู่ห้องเห็นพ่อใหญ่อยู่ห้องก็ชื่นใจอยู่แต่บ่เฮ็ดจั่งใดรู้บ่ไปจับไปดมโตเลาว่าเลามีกลิ่นอาบน้ำบ่มีกลิ่นน้ำหอมบ่โอ๊ยคันว่าผิดกลิ่นผิดแปลกกลิ่นน่ะเอาเป็นเรื่องโลดอีหลีอีนางนี่ดมดมดมยันกางเกงใน เออ ขนาดนั้นอีหลีเดะบ่ได้เว้าเล่นเดะ <coughs> เรือ ขนาดนั้นอีหลีช่วงเข้าปีที่สองนี่เป็นโคตรๆเลย แล้ว แล้วเนี่ยเป็นเป็นแบบเนี้ยเช็กโทรศัพท์แอบเช็กโทรศัพท์ของเลาเช็กทุกเบอร์เช็กทุกข้อความอุ๊ยเบอร์นี่แปลกส่งข้อความมาแบบนั้นแบบนี้เช็กแล้วพอเข้าไปเบิ่งในข้อความมันจะมีเบอร์ขึ้นโดยที่บ่มีชื่อแม่นบ่เช็กแล้วว่าอันนี้มันเป็นผู้ใดแล้วก็พิมพ์เขาคุยเขาคุยกันภาษานอร์เวย์หรือภาษาอังกฤษตอนนั้นอีนางบ่รู้เนาะภาษาอังกฤษก็บ่เก่งภาษานอร์เวย์นี่บ่รู้เลย แปลเอาแปล เอาตรงข้อความของในในโทรศัพท์ของพ่อใหญ่น่ะเอามาแปลเป็นภาษาไทย ว่าเขาเขียนว่าอิหยังพอไปเบอร์พอไปเบิ่งตรงเบอร์ตรงข้อความแล้วก็มาเบิ่งตรงเบอร์ที่โทรเข้าโทรออก ในโทรศัพท์ของพ่อใหญ่น่ะคิดเบิ่งติอีนางเป็นขนาดนั้นน่ะแล้วก็จะให้เฮาจะให้ฝรั่งรู้บ่ได้นะจะให้พ่อใหญ่รู้บ่ได้ว่าอีนางแอบเช็กโทรศัพท์เขาเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่เขาบ่เขาบ่มักเลย เขาบ่มักเลย อันนี้นางบอกเลยว่าฝรั่งเขาบ่มักเลยนี่จะมาเช็กนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาฝรั่งอะความส่วนตัวมันสูงแต่ว่าอีนางนี่แอบเฮ็ดเอาบางครั้งนะนอนอยู่นำกันนี่อีนางนี่ แบบว่าแกล้งหลับนะแกล้งหลับแบบ นู่นน่ะตีหนึ่งตีสองก็บ่นอนเดะรอให้พ่อใหญ่หลับโกนคอกๆก่อน <laughs> แล้วก็ย่องย่องย่องไปเปิดโทรศัพท์เลาเบิ่งอะโอ้ยอีนางรู้อีนางรู้รหัสเพราะอีนางแอบเบิ่งเลาเวลาเลากดกดรหัส เข้าโทรศัพท์โอ๊ยขนาดนั้นเดะพี่น้องอีหลีเป็นแบบนี้ซุมื้อซุมื้อทุกมื้อตอนที่อยู่อ่า <coughs> พัทยานำกันแล้วก็มีสองเทื่อสามเทื่อนี่ล่ะจนพ่อใหญ่เลารำคาญเลาจะเลิกกับอีนางนี่หลายรอบแล้วประมาณสองรอบสามรอบนี่แหละตอนนั้นที่เลาเลาเลารำคาญคักๆน่ะ <coughs> อีนางร้องไห้ใส่เลา แบบว่าหึงเลาแรงน่ะพี่น้องหึงเลาแรงไปดื่มนำกันนี่แหละก็บ่ได้มีปากเสียงนำกันดอกก็มีผู้หญิงบ้ามาปฏิบัตินู่นนี่นั่นมาหยอกมาหยังนางก็หึงบัดนี้เนี่ยนางเมาพร้อมนางก็ร้องไห้แล้วก็ย่างกลับห้องก็คือมันมันมันเหมือนว่ามันเฮ็ดมันเฮ็ดให้พ่อใหญ่เลาเสียหน้าเพราะว่า อยู่ดีอยู่ดีๆก็กินเหล้าอยู่ดีก็ร้องไห้แล้วก็ย่างกลับบ้านเลยย่างกลับห้องเลยอิหยังประมาณนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ย่างขึ้นย่างตามขึ้นมาฟึดๆใส่นั่นล่ะ แล้วก็คุยกันนู่นนี่นั่นอีนางก็บอกเลยว่าเธอมีผู้หญิงใหม่ใช่ไหมเธอมีบาร์ใช่ไหมช่วงที่ฉันไปทำงานเธอไปกับผู้หญิงนู่นนี่นั่นใช่ไหมเรารำคาญเราโมโหบัดทีนี้เราบอกว่าบัดบัดทีนี้พอเราโมโหคักๆเราบ่เว้าเราบ่ด่าเราบ่หยังเราเงียบไปเลยเราเงียบไปเลยอย่างที่อีนางบอกว่า อ่าผัวเมียคันว่าต่างคนต่างเงียบเนี่ยมันบ่ทะเลาะกันบ่มีปากมีเสียงมันก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าเงียบเกินไปมันก็อันตรายเด้พี่น้องอันตรายเด้เออ <coughs> พ่อใหญ่เลาเงียบไปเลยนอนตื่นเช้าขึ้นมาเลาเงียบไปเลยแล้วเหมือนเลาเป็นคนละคนเลยบัดทีนี้นางก็เย็นลงอีนางก็คิดไปคิดมาเออเฮาก็เฮ็ดเกินไปเนาะนู่นนี่นั่น แล้วก็คิดย้านว่าย้านพ่อใหญ่จะถิ้มบัดทีนี้ย้านพ่อใหญ่จะถิ้มโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดดีวะคันว่าพ่อใหญ่เขาถิ้มกูจะเฮ็ดจั่งใดดีน้อนี่น้อชีวิตกูกำลังสิกำกำลังสิอ่าไปไปได้สวยมันมันจะต้องมาจบก็เพราะว่าตัวกูเองอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องพ่อใหญ่เลาแบบเลานิ่งไปเลย โอ้เลานิ่งไปเลยจากที่นางเคยหึงเลาเคยนู่นนี่นั่นเลาจะ กลายเป็นอีนางย้านย้านเลาถิ้มอีนางบัดทีนี้ เลานิ่งไปเลยไปดื่มไปหยังกันเลาก็บ่พูดบ่เว้าบ่จาไปย่างก็บ่จับมือจากที่เคยจับมือเลาเฮ็ดหน้าหน้าเลาเปลี่ยนไปเลยเดะ แต่ว่า <coughs> แต่ว่าอีนางนี่ใจดีสู้เสือพี่น้องพยายามปะเลาะเลาพยายามคุยกับเลาพยายามแล้วก็กอดเลากอดเลาร้องไห้เลาฉันขอโทษฉันจะบ่เฮ็ดอีกแล้วฉันขอโทษ <coughs> เกือบเกือบเกือบที่จะเกือบพ่อใหญ่จะถิ้มอีนางอยู่ประมาณสองเทื่อหรือสามเทื่อนี่ล่ะปีแรกค่ะปีที่คบกันเข้าปีที่สองอันตราย <laughs> อีหลีอีนางอีนางอยากจะเตือนเอ่อสำหรับพี่ๆน้องๆผู้ใดที่อยากที่คิดที่จะมีผัวฝรั่งแล้วก็คิดที่จะที่กำลังคบหาฝรั่งเรื่องสำคัญก็คือเรื่องหึงหวงเพราะฝรั่งเขาบ่มักฝรั่งคันว่าเขาฮักก็คือฮักเฮาเฮ็ดดีเฮาให้เฮาเฮ็ดดีให้เฮาทำตัวดีดีคือแบบว่าสำบายสำบายน่ะบ่ต้องไปกดดันอิหยังเขามากมายเนาะค่ะเนาะพอผ่านปีที่สองไปเข้าปีที่สามทุกอย่างก็คือโอเค ทุกอย่างคือ perfect หมดเลยเรื่องหึงหวงอีนางก็บ่บ่มีแล้วทุกทุกทุกมื้อนี้ก็บ่มีทุกมื้อนี้อีนางบ่เคยแตะโทรศัพท์พ่อใหญ่เลยเนาะค่ะเพราะว่าเพราะว่าหยังก็แต่ว่าอีนางหึงหวงอย่างเดียวก็บ่ถูกดอกพี่น้องมันมันต้องเบิ่งต้องเบิ่งด้วยว่าสังคมที่เราอยู่มันเป็นแบบไหนตอนนั้นน่ะอีนางกับพ่อใหญ่ใช้ชีวิตอยู่พัทยาพี่น้องขึ้นชื่อคำว่าพัทยาเนี่ยสิ่งล่อหน้าล่อใจมันหลายอยู่แล้วแล้วเราเป็นเมียฝรั่งอยู่กับฝรั่งโดยที่แบบว่าบ่ได้แบมือขอฝรั่งอย่างเดียวบ่ได้แบบว่าอยู่ซื่อบ่ได้เฮ็ดงานอิหยังประมาณนี้นะอีนางเฮ็ดงานอีนางมีงานประจำเฮ็ดเข้ากะจั่งซี้นะบ่ค่อยมีเวลาดูแลพ่อใหญ่ของเราสามีของเราแต่ว่าพ่อใหญ่เขาเข้าใจตอนนั้นน่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่อะเลามักให้อีนางเฮ็ดงานอืมเลามักให้อีนางเฮ็ดงานมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้พ่อใหญ่น่ะรู้จักอีนางมากขึ้นแล้วก็รักอีนางเหมือนว่าบางครั้งฝรั่งเขาอยากจะลองใจเราอิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้องเออนั่นล่ะเนาะค่ะ <coughs> มานึกย้อนกลับไปโอ๊ยดีนะพ่อใหญ่บ่ถิ้มไปตอนนั้นคันว่าพ่อใหญ่ถิ้มอีนางไปตอนนั้นอีนางก็คือยังใช้ชีวิตอยู่คือเก่านั่นล่ะพี่น้องแล้วก็บ่รู้ว่าหน้าตาอย่างอีนางเอ่อซื่อๆโง่ๆอย่างอีนางนี่สิหาผัวฝรั่งได้อีบ่สิเจอคนแบบพ่อใหญ่บ่อิหยังประมาณนี้พี่น้องอีนางก็ยังพอมีบุญวาสนาอยู่ <laughs> อีหลีเดะพี่น้องปีแรกคบกันยังบ่เท่าใดเข้าปีที่สองนี่หนักหนักเลยหนักแบบหึงหวงเลาพี่น้องชีวิตเคยลำบากมาอีนางอะชีวิตเคยลำบากมาบ่เคยเจอผู้ชายที่เขารักเราหาให้เราเฮ็ดให้เรามีแต่เราเฮ็ดให้ผู้ชายอีหลีมีแต่เราเฮ็ดให้ผู้ชายหาให้ผู้ชายเออพอพอมาเจอพ่อใหญ่นี่ผิดกันเลยผิดกันกับทุกคนที่เคยที่เคยคบมาที่เคยอ่าไปมี ที่ผ่านมาผิดกันลิบลับเลยเนาะค่ะเนาะอีนางก็เลยฮักเลาหลายบ่อยากเสียเฮาบ่อยากเสียเลาไป พี่น้องพอเข้าปีที่สามนี่มันมันมันเหมือนว่าเมื่อปีแรกสองปีแรกมันเฮ็ดให้อีนางนี่ได้เรียนรู้แล้วว่าคันว่าอีอีนางคิดแบบนั้นมันจะเป็นแบบไหนผลตอบแทนมันจะเป็นแบบไหนเฮ็ดแบบนั้นอ่าผลสรุปมันจะเป็นแบบไหนมันก็เลยเฮ็ดให้อีนางนี่บ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะอีหลีเดะพี่น้องนางอยากจะเตือนเด้อว่าเรื่องหึงหวงเรื่องเช็กโทรศัพท์นี่อีนางเคยได้เช็กโทรศัพท์ผัวบ่อยๆจนแบบว่ากังวลกังวลกังวลเจ้าของ โทรไปถามพิมพ์ไปถามหัวหน้าหัวหน้าเก่าบอสเก่าบอสเก่าที่ว่าอีนางเฮ็ดงานบาร์นำน่ะเขาเอิ้นบอสเนาะเจ้าของร้านหยังเขาเอิ้นบอสนั่นล่ะโทรไปถามว่าเออเนี่ยหนูน่ะเช็กโทรศัพท์ฝรั่งนู่นนี่นั่นน่ะจะเป็นอะไรไหมอย่างประมาณนี้เขาบอกว่าบอสเขาก็ให้คำแนะนำเนาะเขาดีดีพี่น้องอืมคนที่เขารับอีนางเขาเฮ็ดงานบาร์นั่นแหละบาร์สุดท้ายที่อีนางหางานอยู่ในพัทยานั่นล่ะคันว่าบ่ได้นี่ก็คือกลับแล้วบ่บ่สู้ในพัทยาแล้วแต่ว่าเพิ่นรับเพิ่นรับอีนางเพิ่นก็ให้คำแนะนำอีนางมาว่าฝรั่งเขาบ่มักให้เช็กโทรศัพท์เรื่องจับผงจับผิดเรื่องไปหึงหวงเขาอีนางก็เลยยอมลงยอมลงแต่ก็บ่หยุดเดะบ่หยุด <laughs> บ่หยุด ซอฟต์ลงแต่ว่าบ่หยุดอู้ยเช็กขนาดนั้นเด้พี่น้องแอบเช็กแอบเช็กผัวเจ้าของแอบจับผิดผัวนั่นล่ะพี่น้องเออเกือบเกือบได้ถีบถูกถีบหัวส่งพี่น้องเออเนาะค่ะเนาะอีนางก็อยากจะเตือนๆกันเนาะค่ะเนาะว่าอ่าเฮ็ดให้มันพอดีพอดีเนาะค่ะบ่ต้องไปอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะฝรั่งเขาบ่มักค่ะพี่น้องเดี๋ยวอีนางจะกลับเข้าไปในบ้านอีนางเริ่มหนาวแล้วอิ่มแล้วก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะพาพี่ๆน้องๆมาพูดคุยม่วนๆกันเนาะค่ะ <laughs> มาพูดถึงอ่าย้อนหลังม่วนๆกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่มักคลิปอีนางก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้อีนางเด้อค่ะเด้อช่องเมียฝรั่งบ้านนอกชีวิตก็บ่มีหยังค่ะมีแต่ธรรมดาแบบนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสได้พาพี่น้องมานั่งหลังบ้านเนาะค่ะเนาะอีนางตัดผมใหม่เพิ่นอยากตัดให้อ่าบางคนก็ว่ามันสั้นโพดอีนางอีนางที่อีนางตัดสั้นขนาดนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วที่อีนางไปซอยผมอะมันซอยแบบว่าตรงข้างหลังมันบ่งามอะนะพี่น้องอีนางอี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 นางก็เลยให้พ่อใหญ่เพิ่นตัดตัดให้มันเสมอกันแล้วก็จะไว้ยาวไว้ให้มันยาวมันจะได้เสมอกันเพราะว่ามันมันชี้กระดกกระเดงมันบ่งามพี่น้องอื้อไปตัดตั้งไกลพี่น้องค่ะ <laughs> เนาะค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะเราพ้อกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>